นิ่ม
ไอ้บ้ากาม ที่นี่มันมหาลัยนะเว้ยไม่ใช่ซ่อง ถ้าหิวมากนักอะก็ไปหากินที่อื่นเลยไป ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเรา ไปกันเถอะมีน
เดี๋ยวก่อนสิครับ
นิ่ม แกก็มองคนในแง่ลบเกินไปกลางวันแสกๆพี่เขาคงไม่ทำอะไรหรอก
แก คนเราอะมันไว้ใจกันได้ที่ไหนล่ะ แต่งตัวดูดีแต่งตัวภูมิฐานอาจจะแฝงมาในคราบโจรก็ได้นะแกใครจะไปรู้
อ้าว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 นี่ไปกันใหญ่แล้วนะครับ ผมเนี่ยแค่อยากรู้จักเฉยๆ ว่าแต่น้องสองคนเนี่ย ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อมีนค่ะส่วนเพื่อนหนูชื่อนิม
มีน แกจะไปแยกดีกับมันทำไมระวังโดนหลอกกันนะเว้ย
ว่าแต่พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
พี่ชื่อป๊อปครับ ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จักฉัน
ไม่ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนสิครับ นี่เป็นนามบัตรพี่นะครับ ไว้เจอกันนะ ผมจะรอ
มีน มีน
ฮะ อะไรแก ดูดีอะแก
อย่าแม้แต่จะคิดนะเอานามบัตรมานี่
เอาไปทำไม หรือว่าแก
แกอะไร ฉันไม่สนใจหรอกนะผู้ชายแบบนั้นอะ เอานามบัตรมานี่ฉันจะเอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้งทำไม พี่เขาออกจะดูดีซะขนาดนั้นคบไว้ก็ไม่เสียหายนะ
มีน งั้นก็ตามใจแกแล้วกัน ถือว่าฉันเตือนแล้วนะ
โห บ้านพี่ป๊อปใหญ่จังเลยค่ะ
ชอบไหมล่ะครับ
ชอบค่ะชอบ
พี่เนี่ยเตรียมสบายไว้ให้มินด้วยนะ รับรองว่ามินเนี่ย ต้องชอบแน่ๆ
มีชักจะอยากรู้แล้วสิว่าพี่จะเซอร์ไพรส์อะไรมีน
เอาเถอะนา เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เซอร์ไพรส์จ้ะ
ทำไมพี่ป๊อปน่ารักจังคะ
น่ารักพอที่จะทำให้มีนเนี่ยอยู่ที่พี่คนเดียวได้ปะล่ะ
ถ้าพี่ป๊อปโสดมินก็พร้อมค่ะ ว่าแต่ทำไมพี่ป๊อปจัดจานทั้งสี่จานคะ
ก็พี่บอกแล้วไง ว่าพี่มีเซอร์ไพรส์มีนไงล่ะจ๊ะ
จริงๆพี่ป๊อปไม่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรมินมากก็ได้นะคะ
เราไปนั่งกันดีกว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หมิง
เดี๋ยวก่อนนะ นี่รู้จักกันด้วยเหรอ
เปล่าค่ะ ไม่รู้จัก
งั้นเดี๋ยวผมขอแนะนำเลยนะ นี่พี่ชายผม ชื่อหมิง ส่วนนี่ ชื่อซินนี่ เป็นภรรยาของผมเอง
นี่มันอะไรกันคะ พี่มีเมียแล้ว
ใช่ ทำไมเหรอ
แล้วพี่มาหลอกมีนทำไมอ่ะ มาให้ความหวังมีนทำไม ทั้งๆที่พี่ก็มีเมียอยู่แล้ว แล้วเมียพี่ก็ท้องอยู่
พี่ไม่ได้หลอกมีนนะ มีนไม่เคยถามพี่สักครั้งว่าพี่มีเมียหรือเปล่า มีแค่ตามพี่ เพียงเพราะว่าพี่เนี่ยโปรไฟล์ดี ทั้งที่มีนอ่ะ มีพี่ชายพี่อยู่แล้ว ใครหลอกใครกันแน่
นี่พวกแกสองคนรวมหัวหลอกฉันงั้นเหรอ ไอ้พวกชั่ว
ทราบพี่
เฮ้ยป๊อป พี่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งว่ะ พี่ว่าจะขอเขาแต่งงาน หลังจากที่เรียนจบอะ
เฮ้ย จริงดิ แล้วคบกับเขานานหรือยังอ่ะได้คุยเรื่องนี้กับเขาหรือเปล่า
คบได้จะปีแล้วมั้ง
อ๋อ
เจอบ้างไม่เจอบ้างอะ แต่พี่เข้าใจนะว่าเขายังเรียนอยู่อะ เวลาพี่ถามเรื่องแต่งงานเมื่อไหร่ แกก็จะบ่ายเบี่ยงตลอด อ้างว่ามีมีเวลาบ้าง อ้างว่าขอคิดดูก่อน จนตอนนี้พี่เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ะว่าเขาคิดยังไงกับพี่
ใจเย็นนะพี่ เรื่องแต่งงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ ค่อยๆดูกันไปยาวๆ จะได้ไม่เสียใจทีหลังไง
แต่พี่ชอบเขาจริงนะเว้ย พี่รู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่ใกล้เขาอะ พี่อยากแต่งงานกับเขาอะ
ให้ผมช่วยไหม
คุณไม่รักผม คุณก็บอกผมตรงๆสิ ทำไมต้องมาเล่นกับความรู้สึกผมแบบนี้ ที่ผ่านมา คุณเห็นผมเป็นตัวอะไรกันแน่ เห็นผมเป็นแค่ของเล่นใช่ไหม หรือเอาไว้ล่าแต้มกันแน่ ผมไม่เคยเสียใจเลยนะ แต่ผมเสียความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้ว่ะ แต่ก็ต้องขอบใจน้องชายคนนี้ ที่ทำให้ผมได้ตาสว่าง และเห็นธาตุแท้ของคุณ ก่อนที่จะถลำตัวไปมากกว่านี้ ผู้หญิงอย่างคุณน่ะมันน่าเงิน คบคนที่ฐานะ ผู้หญิงที่ซื้อได้ด้วยเงิน สำหรับผมแล้วอ่ะ คุณคือผู้หญิงที่ไร้ซึ่งราคา เกียรติและศักดิ์ศรี เชิญคุณออกไปจากบ้านผมได้แล้ว อ้อ อาหารบนโต๊ะเนี้ย มีไว้ประดับ ไม่ได้มีไว้ให้คุณกิน
เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะพี่ สมกับเป็นพี่ชายผมจริง ชนแก้วหน่อยฉลองความโสด มา